โอ้อาร์กุลบาทอาร์กุล บานบลายเฮ้ย
บานเบลยเฮ้ยគេថាយ៉ាងចាណា
ถ้าอมลุยมหาละลุย
អមលលួយមហាលលួយ
គេគេប្រាប់មកមាញ់អមលលួយមហាលលួយ
អូ ប្រាប់មកមាញ់អាលួងថាមកមក
អមលលួយមហាលលួយលស្ដីលលួយមហាលលួយណាលលួយណៃ អមលលួយមហាលួយទើបគ្រូខ្ញុំជួយឲ្យបានប្រពន្ធកូនក្មេង
អូចា
អាថេងថេងថៈថេងថេងស្ដីទៀត <laughs> ភ្លេចអស់ អឺជីឡានមកឆ្ងាយទៅពីភ្លេចមកកណាត់
ភ្លេចមកកណាត់
សាអឯណាខីត្រួយើង សាធុង สมานกนสมกราบนมัสการอารคุณ ประเดชประคุณโลเอาธนิต สิริจันทง เดลบานโอยทีมงานสมานชัยมูรับกันเรอข้างไม่เอา ไงในบ่สันแต่เมียนบ้านโคตำรังบ่เมียนบ้านตรังอ้อยตำเรา บ่เมียนบ้านโค มันเตราอ้อยกุนแม่กุนเอาโอ้ช่วยอาปุย มัวอย่างเกรงสมานชัยกวนลิงจริงเต้าเฮยคลายพลัดเปียพลัดกายวาจาใจ โอ้ยอาโหโอสิ เจกสมานชัยยากมใบเมียนบ้านจองจำ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ก็ไม่เมียนบาปก็ไม่เมียนกรรม ว่าตรังนาเนื้อเมเนื้อเอา
ลือหายแสนลือนังเลียหายนะแสนเลีย ลือหายแสนลือนังเลียหายนะแสนเลียเลียไม่เอากรุบกเนียบางปน รองอาไตรเนียงเลียตองอาตารโหด ตองอาใหญ่บางปนเพราะไตรกรุบกรุบว่าเรือคเนียท้ามุนเนียงหนึ่งจะมันอ่อย กลับมาเปรียหนึ่งจาปีอบุงเมียเจียตุกังโอลอันทางอากายอาจัดอนัตนะไอ้โนนจันมันอยู่ปลาไตรตัดเลียแม่ เลียเอาบอกของอาตามารังบ่ตรังตามมาเราเนียงเลียแม่เลียเอาดันดาเพลานะเตาติด
เลียอสรกชงายเลียอสรกบิดดอร์เพลาเต้าติดเฮยโนเมเอาตาใหญ่ จากขเนียไงเน่จำจูบขเนียพอซอทำไม
ทำน้องดอลพอซอทำไมเฮ้ยบอก
บาท <laughs> จากขเนียไงเน่จำจูบขเนียไงทำไมอ้อยไม่เอาตาใหญ่ โสสบายแม่เอ้ยว่ากายยา อาร์กุลประเดชพระคุณโลเอา เดลาเมียนจัด เมตตาสมานชัยพิมพากมูพันเริงไงเน่ มุนสมานชัยเลียก่อนสมอยปวดทลา มุนก่อนเลียก่อนสมอย ปวดทลาสมเตียวบดเตียวได้จอ โมช่วยปั๊มเปียเรียสาวามุขนองก็ไม่อ้อยไม่เอาเมียนบอนยาละมา เศร้ามองอ้อยบานซ้ำจัดไม้ปองเดลกึด ปรัตนาเดลเปรียกุลโลเอา บานกึดทวบน ลอยกระทงตั้งจัดเจรียทลาตั้งเมียดาใบดาก็ไม่เมียนทุกเมียนกำอาบุยสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพเพยสัพพะเสดียดจำอะไรเอ่ยวี อ้อยเวียงปีแม่ปีเอาเชงายก็ไม่อ้อยเมียนบอนลำบาก อยากกนองกายอ้อยกึดนากราบ้านเงยซ้ำจัด ปรัตนา เลียหอยเลียติดกระชลิดโนกินก็สมานชัยสรณะตังบางกันละบางกระมุม คุณค่าสตางบางมันทาดับบาทมาพยบาท หรือพรำดมสมานชัยโกนสมก็ไม่เมียนบอนบาบบาบอนกำ เดลบองปูนบานดะมาลัย ดะรางวัลมันทาดบมันทาปรำก็ไม่อ่อยเมียนบาปเมียนกรรมก็ต้องสะดำ ต้องชนินสับไงเดชกึดโดยหนึ่ง สัมมาเรงสมานเมียนแต่สัมมาเลงสนองคุณอ่อยไม่เอา ระโหดดัลประเดชพระคุณโลเอา สมานสมอ้อยตระเจียอ้อยตระจมสนมสโรโนอ้อยโลเอาเมียนแต่ขมามโสเกือบกอบหนึ่งศาสนา เกือบมากอบศาสนาอายุเองสลาทลายอ้อยบานก็เจียมลบผู้อ้อยก็เจียมลบจรีอ้อยโกนเจ้าเพราะสไลปึงบารไม่ตัวยูรยูร เหล่าในก่อนสมมาลือเหล่าใน ก่อนสมเลีย ก่อนสมมาลือเหล่าในก่อนสมเลีย มาเรียมได้ดับกราบบุญเตีย เราในคนสมเลีย เต้าให้เนื้อ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานมงคลจองใด สมานชัยเสียงระทมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ